สบายดีนะทุกคนเนาะ มื้อนี้ สิมาเฮ็ดอันหมูฝอยเนาะ หมูฝอยให้เบิ่งเนาะว่ามีอะไรเนาะขั้น ขั้นตอนเนาะแต่ละขั้นตอนนี่ก็สิเป็น ส่วนหนึ่งเนาะเอาส่วนหนึ่งมาเฮ็ดอันให้เบิ่งเนาะนี่เนาะ อันนี้เป็นเนื้อหมูเนาะเนื้อสันเนาะอันนี้ ชิ้นสันมันเนาะ สันนอกสันข้างมันเด้อนี่มันสิงามแบบนี้แหละนี่มาตัดมาก็ประมาณนี้ ลอกเอาน้ำมันติดมันมันออกหมดเนาะ ออกหมดเลยนี่ เฮ็ดกินเนาะอยู่ในเฮือนเนาะ เฮ็ดหลายก็แล้วแต่ปริมาณเนาะเราอยากเฮ็ดเนาะ นี่ก็สิมีเนาะขั้นตอนต้มเนาะก็สิมีอันนี้ แล้วแล้วเนาะเพราะว่า อันนี้ก็สิแม่นนึ่งเป็นค้างหม้อขึ้นเนาะแล้วก็เอาเอาน้ำตาลเนาะน้ำตาลลงเนาะน้ำตาลเจียวนะเนาะ เจียวมันเหลืองพอประมาณแล้วก็พอกน้ำลงเนาะน้ำลงแล้วก็สิปรุงด้วยพริกไทย เกลือเนาะ เกลือน้ำตาเกลือน้ำตาลเนาะใส่นี่นี่ แป้งนัวหรือผงชูรสเนาะกับซีอิ๊วเนาะ ซีอิ๊วแม็กกี้เนาะใส่เนี่ยเนาะ ใส่น้ำต้มมันเนาะ จากน้ำฟดแล้วก็เอาซีนลงเนาะ แล้วก็ใส่ซีนลงเนาะ แล้วก็ ใส่ซีนลงต้ม ต้มจนกว่ามันจะสุกเนาะ ถ้ามันสุกแล้วเราก็จึงเอาออกมาเนาะเอาออกมาให้แห้งเนาะแล้วให้มันสะเด็ดน้ำเนาะ เอาออกมาสะเด็ดน้ำแล้วก็ เอามาจีกเนาะจีกเป็นต้นเป็นต้นจีกออกเนาะจีกลวงลวงยาวเนาะเส้นของตามลวงเส้นนะ จีกออกพอประมาณแล้วก็เอามาตำเนาะ ตำ ตำด้วยมือนี่แหละใส่ครกนี่แหละแล้วมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะ หลังจากนั้นเขาก็สิได้เอาน้ำตัวนี้แหละมาคั่วหลังจากตำแล้วแล้วก็มาลงหม้อมาคั่วคืนเอาน้ำตัวนี้คั่วจนมันแห้งเนาะ แต่ว่า จากสิเห็นดำๆเลยเนาะแต่ว่าแล้วแต่ผู้มักแต่ว่าเอาสีแบบพอเหลืองๆเนาะ มาเบิ่งกันใหม่เนาะ อันนี้ เป็นบางส่วนเด้อเอามาเฮ็ดให้เบิ่งน้อยๆเนาะ ถ้าจะเฮ็ดขายก็ได้เด้อนี่เด้อรับรองว่าแซ่บเนาะ ก็สุกแล้วเนาะเอามาพักไว้หน่อยนะ พักไว้ให้มันเย็นก่อนเนาะเย็นแล้วก็ค่อยเอามาจีกนะ จีกออกเนาะประมาณนี้ นี่ก็จะเป็น น้ำตัวที่เราต้มซีนนี่เนาะ ก็สิปะไว้เนาะ ปะไว้เดี๋ยวเอามาคั่ว เฮ็ดไฟอ่อนๆเนาะใส่กับซีนนี่ตัวที่เราตำออกมาเนาะมาเบิ่งต่อไป จากนั้นก็มาตำเนาะ ตำทีละหน่อยอะเนาะ ตำให้ซีนมันเละๆออกนะ ตำนี้ก็ ใช่มันก็ ได้ประมาณนี้เนาะ แล้วก็มาจีกอีกบานหนึ่งเนาะ มันสิเหลื่อมตาเลยนะเพราะว่าใส่กะละมังมัน ประมาณนี้นะ ตัวใดมันเป็นก้อนเนาะประมาณก้อนแบบนี้เนาะเราก็เอาต้องเอาออกแบบนี้เนาะ เอาก็จะซีกออกแบบนี้ เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะจนหมดไปแล้วเนาะ จิกๆไปมันละเอียดเนาะเพราะว่าเวลาเฮ็ดออกมามันก็สิเป็นพุยๆเนาะ มันก็สิประมาณแบบนี้แล้วจีกออก นะประมาณนี้ มามาเบิ่งเนาะสิจิกให้เบิ่งนะ นี่แต่มันเป็นก้อนแบบนี้เราก็ต้องได้เอาออกแบบนี้ นะมันก็จะเป็นแบบนี้ ประมาณนี้เนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะไปเรื่อยๆแล้วก็ ให้เบิ่งต่อเนาะว่าเป็นไปได้เนาะ หลังจากจิกมันเราจะมาเบิ่งอีกบัดหนึ่งเนาะ อันนี้กำลัง หลังจากที่จิกแล้วแล้วเนาะมันก็สิได้ประมาณนี้เนาะนี่ อันนั้นก็เกี่ยมเอามาลงเลยเนาะ เอามาใส่น้ำ คั่วอีกบัดหนึ่งเนาะคั่วใส่น้ำซุปตัวที่เราต้มนี่แหละเนาะ อีกบัดหนึ่งเนาะเอาจนมันไฟอ่อนๆแห้งๆพุ่นละ มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะ ซีนนี่ก็มันก็แล้วแต่เนาะเราซื้อซีนงามมันก็ได้เป็นสันงามเนาะก็ตัดตัวยาวๆเนาะมันก็จะได้เป็นเอาตามรวงมันเนาะ นี่เนาะอันนี้ก็สิเป็นน้ำตัวที่เราต้ม ต้มซีนนะเนาะเราก็บ่ได้ทอกทิ้งเนาะเราก็เอา เอามาค้างอีกวันหนึ่งเนาะคั่วมัน อยู่ขั้นตอนคั่วเนาะอันนี้กันนะ เอาลงเนาะ ใส่ประมาณนี้ ตั้งไฟเนาะ แรกๆเราก็สิเฮ็ดไฟแห้งหน่อยหนึ่งเนาะพอมันแห้งแห้งแล้วก็เราก็ค่อยพอลงเฮ็ดเบาๆเนาะแต่ว่าขั้นตอนนั้นเราก็ต้องบ่ ต้องบ่ปะเลยเนาะ ลนอยู่หั่นเนาะเราก็ต้องค่อยพลิกไปพลิกมาซะแล้วมันไหม้เนาะมันบ่งามเนาะ ประมาณนี้ มาให้มันเดือดเนาะอันนี้นะ นี่ก็เอิ้นว่า หมูหยองเนาะภาษาไทยหมูหยองเนาะภาษาลาวหมูฝอยเนาะ มันก็ฟดแล้วเนาะ มันฟดแบบนี้แล้วก็จนกระทั่งมันแห้งเนาะ มันเริ่มแห้งเข้าแล้วแล้วมันแห้งแล้วเราก็ค่อยค่อยพลิกตลอดเนาะบ่ให้วางมือเนาะ เพราะมันสิไหม้ก้นเนาะ เฮ็ดกินสบายสบายเด้ออันนี้ แม่บ้านพ่อเฮือนเนาะ เฮ็ดให้ลูกเนาะไว้ไปโรงร่ำโรงเรียนเนาะเฮ็ดได้เนาะอันนี้เนาะสบาย บ่ต้องไปซื้อเนาะให้เสียเสียเงินเนาะประหยัดไปอย่างหนึ่งเนาะ ประหยัดค่าใช้จ่ายสิ้นเปลืองไปอีกเนาะซื้อเนื้อมาซื้อซีนมาเราก็มาเฮ็ดเอาเนาะ ส่วนสีมันเนาะมันสีมันแม่นเฮาเอา เอาน้ำตาลนะเนาะเอามาเจียวก่อนเนาะทีแรกเนาะสร้างสีเนาะให้มันเป็นสีเฮาบ่ต้องใช้สารเคมีเป็นสีหยังหมดเนาะเฮาเฮ็ดด้วย น้ำตาลเฮานี่แหละ ค้างหม้อลงหม้อร้อนแล้วก็โทกน้ำตาลลงเนาะแล้วก็ น้ำตาลมันร้อนมันมันสิออกเป็นสีดอกบ่เอาสีเข้มเอาประมาณพอประมาณเนาะ หลังจากได้แล้วเราก็เทน้ำลงเนาะบัดนี้มัน เทน้ำลงแล้วเราก็จึงมาปรุง ปรุงรสชาติเนาะน้ำน้ำมันเนาะบัดนี้เนาะ ปรุงแล้วแล้วเราก็เอาซีนน้ำฟดแล้วก็จึงเอาซีนลงเนาะบัดนี้เนาะ บ่ได้ยากเนาะสีสันมันสีมันสิออกเหลืองๆหน่อยหนึ่งเนาะ บ่เฮ็ดไหม้หลายเนาะเวลาเราเฮ็ดน้ำตาลมันมันไหม้หลายมันก็สิดำมันบ่มันบ่น่าแซ่บเนาะ นี่ก็ได้แล้วเนาะถือว่าแห้งแล้วเนาะ พักไว้ให้มันเย็นเนาะนี่เนาะ พักไว้มันเย็นแล้วก็เก็บเข้าตู้เย็นไว้เนาะใส่ซองธรรมดาเนาะใส่ขวดใส่ ถุงอย่างเก็บไว้ไว้กินดนเนาะอันนี้เนาะ ปลอดสารพิษเนาะอันนี้เนาะเฮ็ดเอง ได้ได้ได้หลายเดือนเนาะเก็บไว้กินนี่เนาะ งาม ประมาณนี้นะตอนนี้มันยังร้อนอยู่เนาะก็สิประมาณนี้นะ ปะให้มันเย็นพักให้มันเย็น ได้แล้วจังใดก็ขอบใจทุกคนเด้อที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้จนจบเนาะ อย่าลืมกด ไลค์กดให้กำลังใจเด้อกดติดตามเนาะ ได้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะเพื่อว่ามีคลิปใหม่ๆเนาะสิได้แจ้งเตือนให้ทุกคนเนาะ มาเห็นคลิปนำกันเนาะมาได้ ประมาณนี้ ได้แล้วพักให้มันเย็นเนาะวันนี้เนาะ อันนี้หมูฝอยเนาะ หรือว่าหมูหยองเนาะหมูหยอง หมูหยองหมูฝอยเนาะอันนี้เนาะ เฮ็ดด้วยมือเด้อธรรมชาติหมดทุกอย่างเลย ตอนนี้ก็แล้วแล้วเนาะนี่นะใส่กล่องเก็บไปกินเนาะไปดุนเนาะ ได้หลายเนาะ